วันมาฆบูชาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันไหน วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสาม โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันจันทร์ที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความสำคัญของวันมาฆบูชา คือวันที่พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ โดยไม่ได้นัดหมาย ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนสาม และพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในที่ประชุมสงฆ์เหล่านั้น โดยสรุปเนื้อหาคือให้ละความชั่วทำความดี และทำจิตใจให้ผ่องใส กิจกรรมในวันมาฆบูชาที่ชาวพุทธพึงกระทำ คือทำบุญตักบาตร ถือศีล เข้าวัดฟังธรรม และเวียนเทียนรอบอุโบสถ วันมาฆบูชาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันจันทร์ที่ หก มีนาคม สวัสดีค่ะ